รู้ไหมครับ ว่าทำไมแม่งผม ไม่ยอมเข้าบ้านสักทีอะครับ ดูสิครับ ก็ผมจะบอกให้นะ ผมเนี่ย จัดห้องพ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมจัดห้องพ่อสวยเปล่า นี่ผมจัดให้หรูหราเลยนะ เอาจริง ผมจัดให้หรูหรา ดู แล้วมาดูในห้องพี่เมย์ครับ ครับ ห้องพี่เมย์ผม นี่นะครับ แล้วก็ห้องน้ำผม นี่ครับ นี่ครับ